ดองอายน่ารัก
มีคู่ ต่อแบบหนึ่งแปด
นางรำแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยของครูไผ่เกมแลกของขวัญขณะเดินทางท่องเที่ยวจากเรื่องรำแล้วเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นางรำเต็มที่มากๆขณะอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
เล่น นอก
สองสาม
ตอบ
เอาลงก่อนเอาลงก่อนสองสาม เกตเกต ชั้นสองถูกไหมคะ ห้องอาหารอยู่ชั้นสองถูกไหมเอ่ย ถูกนะคะโอเคมารับรางวัลค่ะ
เขาบอกว่าจะไม่เอานั่นแหละตอนแรกอ่ะ มันมันมาเอง
นี่รางวัลเป็นดินสอแบบหนึ่งแปด ค่ะเกียวโต station
อะไร
หลานหลาน
หลานอ๋อหลานตอบได้ดีใจ
น้องก็ตอบเองด้วยนะ
เออหลานหลานฉันอ่ะ
อืม
โอเคค่ะ เอาให้ครูไผ่
ไหนอะไรดองอายน่ารัก
มีคู่ เดี๋ยวก่อนนะ
ไหน ไอ้ น่ารักอ่ะ เอามาอันหนึ่ง
เอามาหนึ่ง
<laughs>
ครูไผ่